มัวเดินออกมาจาก BTS ทองหล่อตรงไปเรื่อยๆผ่านซอยสุขุมวิท 34 เพื่อจะมาพิสูจน์ว่าข่าวลือที่คนเขาร่ำลือกัน ว่าหมูแดงร้านนี้เขาบอกว่าโคตรนุ่มแล้วอร่อยจัดแบบเต็ม10ให้11อะคุณ แล้วเห็นงี้อะคุณ โอ้โหซอสราดมาแบบเชื่อมๆแล้วสั่งไปเขา burn ไฟให้สดๆแบบนี้ กลิ่นน้ำราดโคตรหอมอะคุณ แล้วยังสับให้ดูจะจะฉับฉับฉับแล้วพี่เชฟก็หันมาพูดต่ออีกว่า หมูแดงที่นี่เลือกเฉพาะส่วนคอหมูที่นุ่มที่สุด แล้วรมควันให้หอมที่สุดจนออกมาเป็นเมนูที่ชื่อว่า ข้าวปลิดวิญญาณ 169 บาทถ้วน จิ้มไข่แดงให้เสร็จสรรพแล้วราดซอสที่ชอบ อย่างที่ผมราดคือซอสที่เป็นน้ำราดหมูแดงนี่แหละตักเบิ้ลไปได้เลย แล้วผมเอาคำนี้เข้าปากอ่ะ โคตรนุ่มเลย นุ่มระดับที่ว่าเหมือนเกิดมาไม่เคยออกกำลังกายอ่ะ ขอซอสเขาเพิ่มแล้วผมราดเบิ้ลไปอีก ทุกคำที่ตักเข้าปากซอสโคตรอร่อย มันงวด มันเค็มหวาน แล้วกลิ่นโคตรหอมเหมือนน้ำผึ้งโดนไฟ burn อะคุณ สุดยอดมาก และนี่คือร้าน The Chopstick ครับ อยู่ปากซอยสุขุมวิท 34 โคตรเต็ม10ให้11อะคุณ จอดรถซอยให้ได้นะ